กำลังถามอยู่ว่าผมหายไปไหน ก็ดูเอาแล้วกันนะครับ โอ้โห กลับมาอีกครั้งกับการเรียนออนไลน์ ใจสิขาดอยู่แล้ว ดู กลุ่ม โอ้โห แบบ กลุ่มเรียน คือแบบ โอ้โห เรียนแบบว่ากะไม่ต้องแบบให้ผมได้ทำงานอะไรเลยนะ ไม่ต้องห่วงนะครับ คือคลิปไม่ค่อยได้ทำแน่นอน เพราะว่า เรียนออนไลน์ยังไม่จบ ถ้าเรียนออนไลน์จบตอนไหนเดี๋ยวผมแวะไปทำให้แล้วกันนะครับนะสำหรับใครที่อยากฟังอันหัวข้อในเรื่องอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะ แล้วก็สำหรับสเปคคอมของผมก็จะเป็นทางด้านของ <coughs> Core i3 นะครับ CPU เป็นทางของ Core i3 ตัวใหม่นะครับ ก็เป็น Core i3 เวอร์ชัน10 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นั่นแหละเป็น Core i3 ตัวล่าสุด แล้วก็แรม 8 นะครับ ตรงนี้คือแรม 8 นะครับนั่นคือรุ่นของ CPU ครับ ถ้าชัดไม่ชัดยังไงก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีการ์ดจอคือการ์ดจอเป็น4กิกนะครับนะ แต่ว่าจำได้ว่ารุ่นอะไรนะครับ แต่ว่าการ์ดจอ4กิก นะนั่นแหละครับนะก็มีประมาณนี้นะสำหรับ คอมของผมที่มีคนขอให้รีวิวก็รีวิวไปพร้อมกับคลิปนี้แล้วกันนะ ส่วนคลิปมันไม่ลงแน่นอนครับ ก็รอกันไปนะ ก็ว่างตอนไหนก็จะลงนะครับ ตอนนี้ก็ขอเคลียร์งานให้เสร็จก่อน งานแบบเยอะเยอะเยอะจึงเยอะแบบเยอะโคตรๆเลยแหละแบบ ดู งานคือแบบเยอะมากครับ หนังสือนี่คือแบบผมอ่านยังไม่จบเลยดู นี่ที่ผมมาร์กไว้เพิ่งถึงเล่มที่เท่าไหร่เนี่ย13เอง อ่านไม่จบง่ายครับ แล้วก็จะมี เรื่องนี้ซื้อมาตั้งแต่ตอนนั้นคือยังไม่ได้สนใจอ่านหนังสือหรอก แต่ตอนนี้เริ่มสนใจแล้ว อันนี้ก็เจ้าชายคณิตศาสตร์นะครับ ก็ซื้อมาตอนป.6 ไม่ใช่สิตอนประมาณม.1 เนี่ย ซื้อมาแต่ก็ไม่ค่อยได้อ่าน ไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้านะครับนะก็คลิปหน้าจะเป็นอนิเมะเรื่องอะไรก็รอติดตามกันนะครับคลิปนี้มาแบบสั้นสั้นแบบสั้นสั้นสั้นนะครับนะ ก็มาทางด้านของการรีวิว การเรียนออนไลน์นะสำหรับใครที่คิดว่าดีไม่ดีไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ ส่วนไมค์ที่ผมใช้ก็เป็นไมค์ตัวนี้เลยไมค์แบบโคตรกระโปงนะครับนะ ไมค์โคตรกระโปงเลย สำหรับใครที่ได้เรียนออนไลน์หรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์นะครับสำหรับใครที่ได้เรียนก็คอมเมนต์อะไรบอกกันหน่อยนะครับนะ คลิปต่อไปผมอาจจะทำเป็น อะไรดีวะ ทำเป็นการวัดพลังดีหรือเปล่า นะ ก็ขอให้ทุกคนสนุกกับการเรียนออนไลน์นะครับนะก็ โคตรขี้เกียจเลยเอาจริงๆคือมันไม่ได้มีแรงจูงใจในการเรียนนะครับเพราะว่าที่บ้านคือนี่ไงมันเป็นบ้านเราใช่ไหมมันเป็นบ้าน ทีนี้มันไม่ใช่ที่โรงเรียนไงก็ทำให้มันไม่ขยันในการเรียน จริง ก็บ้านมันไม่ใช่ที่เรียนไงครับเออบ้านไม่ใช่ที่เรียนคือที่นอนครับเออบ้านมันคือที่นอนโรงเรียนคือที่เรียนแต่ไม่ให้ผมนอนนะครับเออ โรงเรียนไม่ให้ผมนอน บ้านก็ไม่ใช่ผมก็ไม่เรียนครับเออ พูดเรื่องขู่เนี่ยโอเคน่าจะเบลอเกินไปแล้วเนี่ยทำงานเกินไปแล้ว ตอนนี้ก็อัดตอนบ่าย3:19 นาทีนะครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับไม่ไหวจริงๆต้องทำงานให้เสร็จเลยเหลือวิชาไทยอีกด้วย ภาษาไทยยังไม่ได้ทำเลย เจอกันคลิปหน้าครับ see you again goodbye ครับ